สวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเสนออาหารสุดแปลกอีกแล้วนะคะ ซึ่งอาหารสุดแปลกที่ทางช่องเรานำเสนอมันก็จะต้องทำอาหารได้จริง กินได้จริง ทำได้จริงนะคะ วันนี้มาดูหน้าตามันค่ะ รูปร่างก็ออกแนวปลาๆนะคะ มันเอาไว้ทำอะไร อาหารตัวนี้ฮิตในช่วงยุค หนึ่งเก้าหกศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ค่ะ มันมีชื่ออาหารตัวนี้ว่า ทูน่า mold spread นะคะ ทูน่า mold spread ก็คือเหมือนกับว่าเป็นพวก spread ในทาขนมปังหรือทานกับพวกแครกเกอร์อะไรต่างๆได้นะคะ ดูหน้าตามันอย่างนี้จ้ะ ซึ่งวิธีทำก็ง่ายมาก เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะคะ ถ้าเผื่อว่าใครจะอยากทำ เพราะว่ามันก็ดูน่ากินดีนะ ถึงจะดูหลอนๆไปบ้างก็เหอะ ส่วนผสม ทูน่ากระป๋อง ครีมชีส น้ำมะเขือเทศ เจลาติน มายองเนส หัวหอมสับ พริกหยวกสับ เซลเลอรี่สับ พริกแดงเขียวสับ ถั่วหรืออัลมอนด์ น้ำเปล่า พริกไทย กระเทียมป่น เกลือ ส่วนวิธีทำก็สุดง่ายค่ะ ง่ายมากๆจริงๆ เอาน้ำเปล่าต้มกับเจลาตินให้เดือดนะคะ แล้วก็ยกลง หลังจากนั้นก็ใส่ทูน่ากระป๋อง ครีมชีส น้ำมะเขือเทศ มายองเนส หัวหอมสับ พริกหยวกสับ เซเลอรี่สับ พริกแดงเขียวสับ ถั่วพีแคนหรืออัลมอนด์ป่น โรยพริกไทยแล้วก็กระเทียมป่นนิดหน่อย ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ เทลงไปในน้ำ น้ำที่ต้มกับเจลาตินนั่นแหละ เสร็จแล้วก็สำคัญเลยค่ะ ไปหาพิมพ์รูปปลามานะคะ นี่แหละ หน้าตาประมาณนี้ ปลาดุกปลาช่อนอะไรก็ได้ แล้วก็เทส่วนผสมทั้งหมดลงไปในพิมพ์ แช่ตู้เย็นทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะ วันรุ่งขึ้นก็แกะออกมาจากพิมพ์นะคะ ใช้ในการรับประทานกับขนมปังหรือแซนด์วิชต่างๆ ดูโดดเด่นน่ารักมากในงานปาร์ตี้ของคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ